รีวิวการเคาน์ดาวน์ของภูสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนเป็นทีมงานแก๊งน้ำนมมาช่วยจัดงานนะครับเป่าลูกโป่งจัดงานเสร็จแล้วเราก็มาจับของขวัญกันนะครับทุกคนแต่ละคนก็คือของขวัญอลังการมากวางก็ไม่มีต้องมาหาใส่ซาเล้งแบบนี้นะครับทุกคนต่อมาแล้วก็มาเปิดงานกันเลยดีกว่าครับพอเปิดงานแล้วก็จะมีน้องๆมาเต้นกันสนุกสนานมากๆเลยนะครับแต่ละคนก็คือเต้นไม่มีใครยอมใครเลยครับทุกคนแล้วก็มีเด็กน้อยมาแอบนอนด้วยก็ถึงเวลาจับของขวัญกันแล้วว่าดีหรือเปล่าเราได้จับคนแรกเลยนะครับทุกคนนี่ก็คือของขวัญที่เราได้คนก็คือลุ้นกันสนุกสนานมากเลยนะครับพอจับของขวัญเสร็จแล้วก็มาแกะของขวัญกันเลยของขวัญมาแต่ละคนก็คือกรีดการมีความสุขมากเลยครับอันนี้ก็คือของขวัญที่เราได้นะครับทุกคนเราได้เป็นเงินสองร้อยยี่สิบบาทงบห่อของขวัญสองร้อยก็คุ้มอยู่นะครับพอจับของขวัญเสร็จแล้วก็ได้เวลาปาร์ตี้แล้วครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นนักร้องนะครับแต่ละคนก็คือนักร้องเสียงเสียงเสียงพอนะครับทุกคนร้องยังไงก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นวันที่สนุกมากอันนี้ก็จะเป็นแดนเซอร์นะครับทุกคนแต่ละคนก็คือเต้นกันสนุกสนานมากๆเลยครับทุกคนรู้สึกว่าเป็นวันที่มีความสุขมากที่ทุกคนได้มาร่วมเล่นสนุกกันและแต่ละคนก็มาเต้นกันสนุกสนานมากเลยแต่ละคนเต้นก็ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับพอเต้นจนเหนื่อยแล้วเราก็มานั่งกินหมูกระทะกันนะครับทุกคนแต่เล่นกินนะครับทุกคนจนลืมเวลาเลยว่าจะต้องเคาน์ดาวน์แล้วอันนี้ก็ถึงเวลาเคาน์ดาวน์แล้วนะครับทุกคนเราคุยกับตากล้องไว้ว่าถ่ายเห็นคนแล้วก็เห็นพลุแตกสวยๆแต่ทุกคนดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตากล้องมัวแต่เช็ดกล้องพลุก็คือแตกไปหลายนัดแล้วเราซื้อพลุใหญ่มาจุดปีหน้าก็ขอให้ปังปังปังนะครับดาวเสร็จแล้วสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับนี้ถ่ายไม่เห็นพลุสวยเดี๋ยวปีหน้ามาจุดพลุใหม่กันนะครับเข้าดาวเสร็จแล้วก็ได้เวลา
อันนี้ก็จะ พอ ที่ แต่ ต่อมา ไม่รู้ แต่ละ พอแกะ รู้สึก แต่ มน คน ปีนี้ ครับ ปิด พอ
dance ต่อกันนะครับทุกคนแต่ละคนก็คือแรงไม่หมดเลยครับไม่มีใครยอมใครเลยเต้นไป
พอ
สองสาม ชั่วโมงใกล้เช้าแล้วแต่ละคนก็คือหมดสภาพเลยครับทุกคนบอกเลยว่างานนี้ใครนอนหลับก่อนโดนแกงแน่ใครเคยเป็นเหมือนเราบ้างครับบอกเพื่อนๆว่าอย่านอนก่อนนะครับสรุปก็คือนอนไปก่อนเลยพอแต่ละคนนอนได้กันสักพักก็พากันตื่นมาดูกันฉายหนังนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการฉายหมอลำสนุกมากยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอยติดตามและคอย
แน่ เฮ้ย
support ภูภูสัญญาเลยว่าปีนี้ภูจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆเลยนะครับ